พี่อ้อยพี่ชอดคะถ้าพี่พี่รู้ว่าเกมที่เรากำลังสู้อยู่เราไม่มีทางที่จะชนะได้เลยพี่พี่จะยังสู้ต่อไปไหมคะหรือจริงๆแล้วพายคนจะยอมแพ้ไปสะตั้งแต่ตอนนี้ดี นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยทำแบบที่แฟนกันเขาทำกันไงผมว่าผมเคลียร์มาตั้งแต่เช้าแล้วนะเราพอแค่นี้แลอวพายอย่าพยายามอีกเลยแล้วที่ฉันจูบคุณเมื่อกี้คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไม่อะไม่เลยสักนิดเดียว ที่ไม่มันเป็นเพราะตัวฉันหรือว่าเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงอ่ะก็ต้สองอย่างขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่าขนาดนี้ยคุณจะไปไหนอะฉันจะกลับบ้าน ผมไม่ได้อยากจะไล่คุณเลยนะพายคุณจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกนาะนแค่ไหนก็ได้ผมยินดีผมแค่จะทำให้คุณกับผมชัดเจนว่าเราสองคนไม่มีทางเป็นไปได้แล้วก็เลือกไอท้ทฤษฎีดยีวันบ้าๆน,นั่นน่ะคุณลืมมันไปซะเถอะคุณเลือกยิ้วเวลาได้แล้วงั้นฉันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันว่าเราต่างคนต่างแยกย้ายเถอะคุณใช้ชีวิตของคุณฉันใช้ชีวิตของฉันชีวิตหลังจากนี้คุณก็จัดการของคุณละกันพาย ให้ผมไปส่งไหมคุณเลิกทำดีกับฉันซะทีเหอะคุณคงโกรธผมมากเลยสินะคุณเข้าใจผิดแล้วฉันยังรู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิมแต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้อะ่ะฉันก็ต้องตัดใจ ฉันไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้แล้วบอสผมขอโทษคุณไม่ต้องขอโทษจริง,รงๆเรื่องทั้งหมดอะ่ะฉันเป็นคนเลือกเองฉันต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำที่ทำให้ฉันผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาได้อะโชคดีนะบอสคุณก็เหมือนกันนะพาย ขอให้โชคดีแล้วก็บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับคุณเสมอน,นะพ่อคุณน่าจะหลับแล้วอะ่ะเดี๋ยวฉันรีบไปก่อนดีกว่า